สาวลาวปากแจ๋วเปิดรับบริจาคซวยแล้ว ข่าวล่าสุดตำรวจสภ.เมืองนครพนมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนครพนมและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดนครพนมได้เข้าไปพบสาวลาวปากแจ๋วนำเด็กมาไลฟ์สดเปิดรับบริจาคโดยอ้างว่าเด็กคนนี้ไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาลและขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและฝ่ายปกครองได้เข้าไปพูดคุยกับสาวลาวปากแจ๋วคนนี้แล้วโดยได้ว่ากล่าวตักเตือนและแจ้งให้สาวลาวปากแจ๋วคนนี้ลบคลิปที่เกี่ยวกับการเปิดรับบริจาคทั้งหมดโดยการกระทำของสาวลาวปากแจ๋วคนนี้มักจะนำเด็กมาแอบอ้างต่างๆนานาเพื่อให้ผู้ใจบุญเกิดความสงสารโอนเงินบริจาคให้คืบหน้าล่าสุดข่าวว่าสาวลาวปากแจ๋วคนนี้พร้อมสามีได้เดินทางกลับไปสปป.ลาวแล้วส่วนจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่นั้นก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปจากช่องช่องหนึ่งก็ได้มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางท่านกันดูนะครับความคิดเห็นแรกแสดงความคิดเห็นว่าขอทานออนไลน์ความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าที่เขาทำดีก็มีเห็นหลายๆช่องทำเพื่อคนที่เขาลำบากจริงๆบางคนบางกลุ่มหากินด้วยความสงสารตรึกตรองให้ดีที่จะช่วยเหลือความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าเตือนไปครับเราจะเลิกติดตาม YouTube ลาวไปเรื่อยๆความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าขอทาน YouTube ที่ลาวมาขอบริจาคทานจากคนไทยที่ตามคนลาวไม่ทันเยอะมากตอนนี้เจ้าหน้าที่ไทยช่วยสอดส่องด้วยค่ะความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าบางทีคนเข้ามาคอมเมนต์ก็คือเจ้าของช่องที่มีฉายาว่าไอ้เป๋ร้อยเมล ความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าคนลาวเคยบ้างไหมที่มาช่วยไทยความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าอย่าบริจาคให้พวกลาวเลยคนไทยลำบากยังมีอีกมากให้มันไปมันก็ด่าคนไทยพวกนี้เลวโดยเฉพาะ YouTube ลาวมันตอแหลทุกช่องความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าไหนว่าคนลาวรวยไงล่ะทำไมต้องมาขอทานหรือเรียกให้เพราะว่าขอบริจาคความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าคนไทยอย่าใจดีกับคนประเทศอัปรีจังไรความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าผมว่าหันมาช่วยเด็กๆในไทยเราให้มากๆจะดีกว่าไหมความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าตำรวจต้องแบบนี้อย่าให้ใครฉวยโอกาสหาเงินแบบนี้ความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมต้องตักเตือนต้องมีโทษไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ทำอีกมันเคยได้ความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าต้องช่วยกันตีแผ่จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อรายต่อไป ความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าคนไทยโอนไวเป็นคนฉลาดมากหรือน้อยความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่ามันคือสิหาเงินง่ายแท้คนลาวทำตัวน่าสงสารแล้วของเงินความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าพวกคนลาวบางกลุ่มมันรู้ว่าคนไทยใจบุญชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเลยเอาเด็กมาทำการหลอกลวงคนไทยยิ่งคนลาวพวกนี้มาทำแบบนี้ยิ่งทำให้คนไทยยิ่งไม่อยากให้ความช่วยเหลือลาวอีกต่อไปความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่ามันเข้าองค์ประกอบตามพรบเรี่ยไรด้วยไหมครับความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่านี่แหละมาสร้างความวุ่นวายลาวและเขมรความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าเต็มใจให้บริสุทธิ์ใจช่างเขาบาปกรรมตามเขาเองเพราะเราอุทิศนำให้แล้วความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าขอทานยุคใหม่ไม่ต้องนั่งริมถนนให้แดดร้อนความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่านี่คือวิธีขอทานออนไลน์หรือเปล่าความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าเขมรเอาเด็กพิการมาใช้ขอทานส่วนคนลาวเอาเด็กป่วยมาใช้ขอทานรูปแบบใหม่ซึ่งมันก็เป็นแก๊งต้มตุ๋นพอๆกันคนลาวทั้งเด็กและผู้ใหญ่โรงพยาบาลรัฐบาลของไทยรักษาให้ฟรีอยู่แล้วพวกได้คืบเจ้าศอกเลวจริงๆความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่ามีอีกเยอะครับเอาแฉหน่อยติดตามแล้วครับความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าขอเตือนคนไทยที่โลกสวยที่ชอบส่งเงินส่งของไปให้มันกินพอมันได้มันกินเสร็จมันก็จะบอกว่าคนไทยนี่โง่นะมาให้หลอกตลอดเวลาเลยเลิกโง่เถอะครับอย่างโง่ดักดานเลยความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าคนไทยคนไหนมันโง่นักก็ขายทุกอย่างแล้วโอนเงินไปให้แก๊งคนลาวพวกนี้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ